ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ชูบมาแล้วมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เมนูเดิมๆนะคะเพิ่มเติมก็คือส้มตำนะคะ เป็นส้มตำออเจาะของกบนะคะ <laughs> กบก็ทำเมี่ยงปลานิลเผานะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ยัดอะไรลงไปในท้องปลาเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ความรีบนะคะ <laughs> หิวนะคะเพราะความหิวนะคะเราก็เลยไม่ได้ยัดอะไรเข้าไปในท้องปลาเลยนะคะ ผักก็ ผักชีนะคะต้นหอมนะคะใบมิ้นท์เนาะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เหลือนะคะจากเบอร์เกอร์เนาะ กบก็ผักกาดแก้วนะคะ กบไม่มีสลัดก็ใช้ผักกาดแก้วเนี่ย กินนะคะ น้ำจิ้มของกบนะแซ่บแน่นอนนะคะน้ำจิ้มถั่ว วันนี้แซ่บมากนะคะเผ็ดนะคะเผ็ดเลยแหละ ก็ขนมจีนนะคะ ส้มตำเนี่ยกบก็ตำแบบอ้อเจาะนะคะ ใส่พริกสองเม็ด ไม่มีมะเขือเทศเพราะว่ากบไม่กินมะเขือเทศ <laughs> เพราะว่าตำทีไรนะคะใส่มะเขือเทศทีไรนะคะสามีกบก็เป็นคนรับผิดชอบนะคะ กบก็เลยไม่ไม่ใส่ดีกว่า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ามาค่ะมา มาทานเมี่ยงด้วยกันกับกบนะคะเมี่ยงปลาเผาแล้วก็ส้มตำนะ พูดไปก็น้ำลายไหลไป โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วไปแล้วมาสั้นๆจะไปรวมกับคลิปอาหารของกบนะคะในแต่ละมื้อเนาะถ้าคลิปไหนที่แบบว่ามันซ้ำกันหรือว่ากบไม่มีคลิปอัปเดตนะกบก็จะเอาไปรวมๆกันนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะไปแล้ว นี่วันนี้กบทำขนมจีนนะคะเพื่อนๆจ๋าขนมจีนไก่แต่ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ ผักข้างเคียงก็จะมีผักกะหล่ำนะคะ แมงลักอันนี้ก็ไปเด็ดมานะคะภูมิใจอยากกินเมื่อไหร่ก็ไปเด็ดนะคะ แล้วก็จะมีผักสะระแหน่นะคะแล้วก็ผักชี ผักกาดดองนะคะ แล้วก็อย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ จะเป็นผลไม้หรือเป็นของหวานนะคะสามีกบจะชอบกิน อ่าไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็ได้หรือเป็นขนมหวานก็ได้นะคะจะต้องมีคือจะต้องมีนะคะ <laughs> เขาไม่รู้ ไม่รู้เขาเหมือนกันแต่เขาเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วเนาะก็เรา ไม่ถ้ากบถ้ากบมีอาหารก็จะต้องมีผลไม้หรือขนมหวานแต่วันนี้กบมีมันบวชนะคะให้คุณสาเนาะ ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นางก็จะต้องทานคนเดียวนะคะมื้อเย็นนะคะเพราะว่านางเลิกงานช้า ก็สาก็บอก ที่รักถ้าเขาเลิกงานช้าเนี่ยก็ให้หนูกินข้าวให้กบกินข้าวไปก่อนหรือว่ากินกินกินอาหารไปก่อนเลยไม่ต้องรอเขานะคะก็วันนี้เขาก็เป็นมื้อเย็นนะคะแล้วก็ทานคนเดียวนะคะ น่ากินมากขนาดกบกินแล้วนะ โอ้ยหอมมากอาที่รักมากินได้ โอเคค่ะไปแล้ว ยั่วๆอีกครั้งหนึ่ง บวชมัน ก็ขนมจีนนะคะไปแล้วค่ะ นี่ข้าวเหนียวของกบก็ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า มาดูกันว่าวันนี้กบได้เมนูอะไรนะคะนี่ค่ะเมนูของกบวันนี้นะคะนั่นก็คือ ซุปหน่อไม้นั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นมื้ออาหารเย็นของเรานะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือหมูทอดนะคะ มีข้าวเหนียวหมูทอดแล้วก็ซุปหน่อไม้นะคะผักกบก็จะมีผักกาดขาวนะคะวันนี้ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋ารู้สึกว่า กบว่ารู้สึกว่ามันมืดนะหรือว่าตากบมืด <laughs> หรือว่าตากบมืดก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆจ๋ามาค่ะเพื่อนๆแล้วสามีกบก็พอดีกบอยากกินไก่นะ สามีกบก็เลยแวะไปซื้อไก่ให้กบนะเนี่ย ไก่ป๊อปอายนะคะ กบอยากกิน นางก็เลยเลิกงานนะคะแล้วก็เลยแวะไปซื้อมาให้กินนะ ก็เนี่ยค่ะมื้ออาหารเย็นของเรานะคะ ก็เป็นมื้ออาหารเย็นแบบง่ายๆนะคะอาหารเย็นตอนนี้ก็คือเวลาสองทุ่มกับสามทุ่มนะ <laughs> อาหารเย็นของเรานะคะ เย็นจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า สามทุ่มนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบก็มา ยั่วเพื่อนๆด้วยซุปหน่อไม้นะคะแล้วก็หมูทอดนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ซุปหน่อไม้นี่ถ้าโรยงานะคะจะจะมันงาคั่วนะคะจะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆโอเคกบไปแล้วนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วติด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  สวัสดีตอนเช้ามาแอบดูกัน โอ้เขาทำสระเรียบร้อยแล้วนะคะ หมายความว่าพวกเราก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้นะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเออ แปลว่าฝั่งนู้นก็มาเล่น แปลว่าตอนนี้มีสระให้เล่นหลายสระแล้วนะคะ ดีค่ะไม่ต้องไปไปอออยู่แต่สระอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์เนาะ หน้าตรงออฟฟิศนะคะ เด็กๆก็จะได้มาเล่นฝั่งนี้ได้ด้วยเนาะ